สวัสดีครับ พบกับ KAKAsoccer Review นะครับ วันนี้รองเท้าที่อยู่ตรงหน้าของทุกคนในตอนนี้นะครับ เป็นรองเท้าตัว Limited อีกรุ่นหนึ่งของ Adidas นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาในช่วงรอยต่อระหว่างรุ่น เอฟ ห้าสิบ สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบห้า นะครับ นั่นก็คือตัว Limited Adidas เก้าสิบเก้า จี หรือว่า Adidas เก้าสิบเก้า กรัมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า งานตัวนี้นะครับ Top Miller โรงงานทำออกมาได้คุณภาพเป็นแบบไหนบ้าง เราจะมาดูกันในรีวิวนี้เลยครับผม ก่อนอื่นเลยผมคงต้องขอบอกก่อนว่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับ เป็นรองเท้า Limited ของ Adidas ที่ทำออกมาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า คู่ในโลกเท่านั้นนะครับ ในตัวของแท้ ซึ่งถ้าเป็นราคาในสินค้าที่เป็นของแท้นั้นราคาแตะหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มันพิเศษตรงที่ด้านท้ายนะครับ เขาก็จะมีระบุตัวเลข run number ไว้ด้วยนะครับ หนึ่งห้าแปด ครับ อ่า ส่วน สองห้าเก้า ก็คือจำนวนคู่ที่ผลิตนั่นเองนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีความน่าสนใจยังไงนะครับ Adidas ถึงได้ออกรองเท้ารุ่นนี้มา และก็ บอกด้วยนะครับว่าเป็นรองเท้าที่เบาที่สุดในโลก เบาจริงแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือส่วนที่ทำให้รองเท้าคู่นี้มีน้ำหนักเพียง เก้าสิบเก้า กรัมนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ upper ที่ใช้ในการผลิตนะครับ ซึ่งวัสดุที่นำมาผลิตรองเท้าตัวนี้เป็นการถักทอมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะครับ แล้วก็ ขึ้นใช้เทคโนโลยีพิเศษเลยทาง Adidas บอกว่าเป็นเทคโนโลยีของ NASA ในการผลิตรองเท้าคู่นี้นะครับ ทำให้รองเท้าคู่นี้ upper นั้นมีความบางเพียง หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ทีนี้บางขนาดไหน ผมจะยกตัวอย่างนี่นะฮะ เอ่อ ไฟส่องเข้าไปนี่ครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นไฟที่สะท้อนกับ พื้นรองเท้าสีส้มเนี่ยออกมา ด้านนอกรองเท้า ตามรูปโปรโมทของ Adidas เลยนะครับผม แม้ว่ารองเท้าคู่นี้จะมีความบางเพียง หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แต่ว่าทาง Adidas ได้ใส่ โครงสร้างไว้ด้านในอย่างที่เห็นนะครับ ทำให้รองเท้าคู่นี้อยู่ทรงแล้วก็มีรูปลักษณ์ที่เพรียวสวยงามทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ รองเท้าในรุ่น Adidas เก้าสิบเก้า จี เป็นรองเท้าใน เอ่อ รูปแบบของรองเท้าสายสปีดนะครับ สำหรับกองหน้าเลยทีเดียว ก็จะออกแบบมาในรูปทรงที่เป็นคล้ายๆกับตัว Adidas เอฟ ห้าสิบ ซึ่งบริเวณเชือกรองเท้านะครับ ก็จะใช้เป็นเชือกรองเท้าแบบแบนนะครับ แล้วก็ เอ่อ ลิ้นรองเท้าจะมีตาของ Adidas อยู่แบบนี้ เหมือนแท้ทุกจุดเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้จะมีออกเป็นงานเกรด A ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่เหมือนที่ kakasoccer นำมารีวิวให้ดูนะครับ งานที่เรานำมารีวิวนี้เป็นงาน Top Mirror ที่มีความ เอ่อ เหมือนแท้กับตัวของแท้ทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือพื้นรองเท้าครับ อันนี้มีความแตกต่างไปจากรุ่น สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบห้า เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือชุดพื้นของตัว Adidas เก้าสิบเก้า จี ทีนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ถ้าดูจากสายตาแล้วพื้นครึ่งหน้านี้นะครับ มันจะเป็น เอ่อ พื้นที่ได้รับการออกแบบแล้วก็วางปุ่มมาในรูปแบบของ เอ่อ รุ่น Adidas เอฟ ห้าสิบ สองพันสิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นฐานปุ่มกว้างๆแบบนี้ เป็นปุ่มใสนะครับ แล้วก็มี เอ่อ เป็นด้านในนี้เชื่อมเข้าไปใน ในชุดปุ่ม ทำให้รองเท้า แล้วก็ปุ่มชุดนี้เนี่ยมีฐานปุ่มที่กว้าง แล้วก็ไม่หักง่ายนะครับ ทีนี้ในส่วนท้ายตรงนี้เป็นความแตกต่าง เพราะว่าเราจะเห็นปุ่มสามปุ่มลักษณะนี้นะฮะ ในรุ่นของ สองพันสิบห้า อ่า แต่ว่าปุ่มจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ว่าการวางปุ่มจะเป็นแบบเดียวกัน รองเท้า Adidas เก้าสิบเก้า จี ผมเลยมองว่าเป็นการผสมผสานชุดพื้นระหว่างตัว สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบห้า นะฮะ ทำให้รองเท้ารุ่นนี้มีความเบามาก อีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ที่เป็นงาน Top Mirror ท้ายนะครับ นี่ครับ ตรงโครงสร้างเกราะป้องกันส้นเท้า ด้านท้ายจะมีการ เอ่อ นี่ครับ ตัดในส่วนด้านท้ายออกไปนิดนึงเพื่อทำให้น้ำหนักเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับ แล้วก็มีต่อมาแบบนี้นะครับ สองข้างเลย รองเท้ารุ่นนี้จริงๆนั้นนะครับ ถ้า เอ่อ ในตัวที่คาริมเบนเซม่าใส่เนี่ย ที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ก็จะมีน้ำหนัก เก้าสิบเก้ากรัมในเบอร์ เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นเบอร์ สี่สิบสอง นะครับ จะมีน้ำหนัก เก้าสิบเก้ากรัม แต่ว่าถ้าเป็นเบอร์ใหญ่กว่านั้นก็น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ตามไซส์รองเท้านะครับ แต่ว่างาน Top Mirror ตัวนี้นะครับ มีน้ำหนัก ผมชั่งดูแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนิดๆนะครับ ที่เบอร์ สี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่เบามากๆเลยทีเดียวนะครับ เบาจน เอ่อ ถ้าถอดดันทรงออกเนี่ย เรียกได้ว่าโอ้โหมันเบาจนเนี่ยฮะแม้แต่แสงไฟที่ผมทำการถ่ายวิดีโออยู่นี่นะครับมันก็สะท้อนเข้ามาแล้วก็ออกมาที่ตัว upper ได้อย่างง่ายดายนะครับ มันบางแล้วก็เบานะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ คิดว่าแล้วพอมันบางแบบนี้เนี่ยมันจะชำรุดง่ายพังง่ายเหมือนกับพวก Puma Evo Speed เอส แอล ไหม คือหนังประเภทประเภทนี้นะครับมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็เป็นโครงสร้างถักคุณภาพสูง การ ฉีกขาดของหนังเนี่ย ยากมากนะครับคือมันคือมันขาดยากแต่ว่าถ้าในการชำรุดที่เป็นบริเวณ รอยต่อระหว่าง upper กับพื้นเนี่ยก็จะมีบ้าง ก็อยู่ที่ลักษณะการใช้งานแล้วก็สภาพสนามของแต่ละคนมากกว่านะครับ รองเท้าประเภทนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เตะหญ้าเทียมมากๆเพราะว่ามันจะไม่มีพวกหินกรวดทรายที่เวลาเราใช้งานแล้วมันก็จะมาเซาะขอบรองเท้านี่นะฮะให้เกิดอาการชำรุดได้ง่ายนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับรองเท้ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับที่ทาง kakasoccer ทีมงานเราได้ทดลองใส่กันแล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบมากนะครับซึ่ง ตัว เอฟ ห้าสิบ ในรูปลักษณ์นี้ทาง Adidas ได้เลิกผลิตไปแล้วแล้วก็พื้นแบบนี้นะครับ upper แบบนี้ มีการ run number ไว้ที่ท้ายส้นแบบนี้นะครับเป็นตัว Limited แม้แต่ของแท้เนี่ยยังหาใส่ได้ยากในประเทศไทยคาดว่ามีของแท้เพียงไม่กี่คู่เท่านั้นนะครับ ดังนั้นใครสนใจที่อยากจะลองความเบาอาจจะหนักกว่าตัว ของแท้นิดหน่อยแต่ว่ามันก็อยู่ในคุณภาพรองเท้าที่เบาถือว่าเบามากๆเลยนะครับ เอาไปทดลองใส่กันดูถูกใจยังไงก็เก็บเงินหาซื้อของแท้ใช้กันนะครับ ให้รองเท้าประเภทนี้เป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อของแท้เท่านั้นพอครับ วันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับยังมีรองเท้ารุ่นมาใหม่ๆสวยๆรอการรีวิวอีกเยอะ ติดตามได้ทางช่องทาง Facebook YouTube กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ